เบิ่งหน้าเอื้อยยามเอื้อยสอนเบิ่งหน้าเอื้อยยามเอื้อยสอน
อย่าหลบตาเด้อลูก
อ่ะ
<laughs> อย่าหลบเอา
<laughs> เดี๋ยวหนูได้สิหนูบอกมาดิอ่ะร้องพร้อมกันนะทนทีนี้นะ3 4ทนรอพี่บ้าง จะหาทางแวะไป เห็นบ่พ่อเป็นไหนดีขึ้นบ่
ใครเออเบิ่งปากเอื้อยแหมลูกเบิ่งปากเอื้อยแหม
นั่น ต้องไปเลยเด้อเฮาสิออกมานำกันน้องห้องให้มั่นใจก็นี่เอาดังๆเลยบ่ต้องอายไผมีเฮาสองคนตอนนี้ เมาเดี๋ยวบังว่า โอ้ยความคนนี่
<laughs> ก็มีสองคนก็สองคนเท่านั้นลูกบ่ต้อง
พ่อแล้วก็ยังบอกว่าสองคนนี่อันนี้พ่อเป็นกล่องเปล่านี่บ่มีไผ
แม่นพวก <chuckles>
ทน3 4 ทนรอพี่บ้าง
เบิ่งปากเบิ่งปาก <laughs>
จะหาทางแวะไป เปิดได้เลยเนี่ย
เสียงเขาได้อยู่แต่เขาใช้เสียงบ่เป็น
วันนี้สิว่า ให้เห็นใจคนมีเมียให้เต็มๆเลยให้
ให้สูงขึ้น
เต็มมาจะออกช่วงนี้ ให้ ให้ ไปเลย
เบิ่งมือเบิ่งปากเอื้อยลูก
ให้ขึ้นสูงอีกลูกให้แม่นนี่คือถือไม่ต้องอายถ้าเราอายเสียงมันจะแกว่ง3 4ให้ ให้ให้ มันจะมีสระอีไทยดิให้ เห็นปะขึ้นสูงขึ้นนี่นะให้ ต่อนะ ให้เห็นใจคนมีเมีย ทำกันบ่3 4ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสิลงบาน ผู้3 4ผู้จอบลอยสิลงบานนี่ได้นี่พ่อ
ได้กันก็ได้มีผู้สอนมีผู้เทศน์ดีๆเข้าคอร์สดีๆก็สิได้อยู่
ได้อีหลี โอ้ยอยู่กับเพื่อนตั้ง3 เดือนเลยได้แต่
<chuckles> เดี๋ยวมาฝากไว้กับนุช
ได้ไง
อ่า
<laughs> บอกว่าตกมุกกับหนูได้เพียงพอ
<laughs> ได้หยังล่ะ <laughs>
อ่ะเดี๋ยว ผู้จอบลอยสิลงบาน เอาไหมเขาเอาทนบ่มีบ้างไหมเขาเริ่มปวดแล้วดิเริ่มปวดน้องร้องได้ไงนี่เห็นบ่เพราะฉะนั้นนี่แบบ
มันก็เป็นความภาคภูมิใจของคนสอนด้วยนะลูก
พ่อ แม่นเอ้ยสิดีใจเด้คันสอนเนาะแล้วน้องร้องได้ห้าเตยรอบหน้าเอาเพลงนี้เลยเด้อว่าพี่นุชสอนว่าจั่งซี้
<laughs>
ทนคิดเลยนะทนแล้วต้องออกจมูกนิดนึงใช่ไหมเวลาเราเฮา งับฟันลงแล้วมันจะออก ช่วงนี้3 4ทนรอพี่บ้างจะหาทางแวะไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสิลงบ้าน รอ รอ รอ
อ๋อ
อ่ะรอ
ขยักเสียง
รอ สามคำรอ นี่ลองตามเลยเลยรอ สามสี่รอ นี่ รอ พอมันเร็วขึ้นมันจะเป็นรอ เอ๊ะ
รออ้ออ้อแม่
รอ
อ้ออ้อซื่อๆ
รอออแม่ลูก
แต่ว่าบัดย้ำมันเฮาว่าควบมันสิเป็นลูกพ่อเฮาไปเลย
อ่ะสามสี่รอ รอเออมันก็สิขยับนิดนึงเขาลองแบบไปต่อเนื่องสามสี่ รอ รอมันจะต้องขึ้นมาสูงนิดนึงนะ
รออ้ออ้อเบิ่ง
รอ
รออ้ออ้อกันรออ้ออ้อ
รอ รออ้ออ้อสามสี่รออ้อ
เออ
สามสี่รอ
อ้ออ้ออ้อทางไปอันสุดท้าย
บ่นานดอกเด้อน้องเด้อ บ่นานดอกเด้อน้องไปแบบชัดๆไปเลยสามสี่รอบ่นานดอกเด้อน้อง เมียเผลอเจอกันไหมธรรมดาเลยอันนี้สามสี่เมียเผลอเจอกันไหม คำเออ เออเออ อีหัวหัวตายหัวให้เดินใจ
บ่บังคับเนี่ยเบิ่งว่าเอาว่าบังคับไหม
รออ่ะรอ
นี่รอนี่รอ
รอฉันเหรอ ก็มีสิก็มีสิ